ครับสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูดทำช่อง YouTube Esan channal ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวก๊อตฮ้อนหลายพี่น้องเลยที่พามากินข้าวปุ้นซาวหากก็ออกมาพี่น้องลืมถาดนี่แหละแนวไส้ <laughs> โอ้ยฟ้าวหลายพี่น้องเบิ้งแนวไส้บ่าวก๊อต <laughs> ได้ถุงยางเนาะปิ้นปากเอาพี่น้องโอ้ยฟ้าวหลายฮ้อนพี่น้องอุ้ยท่ามกลางทุ่งนาพี่น้องข้างหลังบ่าวก๊อตนี่ฮ้อนนี่บ่าวก๊อตอ่ะพูดอ่ะครับพี่น้องนี่บ่าวก๊อตอ่ะได้อย่างแน่ดีนี่มีหน่อไม้ต้มนี่หน่อไม้เกาหลีพี่น้องหน่อไม้กรอบหน่อไม้บานนี่มีบักแตงมีผักมีโอ้หลายอย่างพี่น้องบักทั่วหอมสีหอมป้อมนี่พริกนี่พริกหยวกนะพี่น้องบ่เผ็ดดอกพี่น้องเนี่ยนี่พริกปาปริก้าอ่ะมีเดี๋ยวบ่ก๊อตเอาน้ำก่อนบ่ก๊อตปรุงมาตอนนี้พี่น้องเนี่ยปลาร้าน้ำปลาร้าต้มปรุงมาแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บเลยนะอย่าบอกไปได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ก๊อตทำการเทหัวก่อนไปพี่น้องอู้โอ้หน่อยพี่น้องอ้าวโอ้ยเสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่าวกอดลืมมันนั่นอันนั้นแม่ลืมมันนี่อย่างกว่าอันนั้นอันถาดโอ้ยนี่พี่น้องนี่เคียงนี่บ่าวกอดเตรียมมาแล้วเลยอ่ะเอาลงไปเลยพี่น้องเอ้ยลงไปเลยเยอะๆเลยผักเยอะๆนี่พี่น้องที่ละพี่น้องเอ้ยมันห่อนไหลมันอยู่บ่บ่ไหวเอาเดี๋ยวเอาบักน้ำบีบซะก่อนพี่น้องจังค่อยนั่นบักน้ำบีบลงไปอ่าโอ้ยเสียอย่างเดียวพี่น้องบอกเราไปอีกลืมหมดถาดมามันห่อนพี่น้องห่อนอยู่ห้องไรก็ห่อนก็เลยอ่ะส่วนสาวอูมาเล่นทงนาก็นะว่ามากินข้าวปุ้นสาวอยู่ทงนาก็ต้องดอกเอาพี่น้องมักเผ็ดบ่อ๋อบ่ก็จะบ่มักเผ็ดปานใดเนาะก็ก็กินได้อยู่เอาทำนี้ละพี่น้องเอ้ยโอ้จากที่อย่างมากมายเนาะพี่น้องเนาะชีวิตเนาะก็ได้บางคนเป็นว่าสู้ได้กับท่านเอามือเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเอามือเนี่ยเนาะขออนุญาตมาคำเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตมาคำอู้พี่น้องเอ้ยว้ายบักกอดจังได๋ที่กินเบิดนี่นะที่กินเบิดหรือที่กินเหรียญเนาะบัดเนี่ยเนาะหรือซีบ่ยังเนาะบัดเนี่ยเนาะอ๋อครับบักนาวยังไม่จังน้อยก่อนพี่น้องสมอารมณ์ดีดีพี่น้องมาพี่น้องเรียบร้อยแล้วเพียโอ้ยเสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยพูดอะไรพี่น้องมึงดูพอเดี๋ยวบอลซาพี่น้องมากินน้ำบอกอดเด้อมาพี่น้องมากินน้ำบอกอดมาคำอ่ะเอาพี่น้องอ่ะอืมอืมแซ่บอืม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 น้ำบอกอดเด้อพี่น้อง อืม แซ่บไหมน้องแซ่บ อืม บรรยากาศได้พี่น้อง เย็นเย็นโชยโชยโอ้
จังไหนไปจังไหนไปจังไหนนี่
อืม อืม
เอ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้
เอ้า
จังไหนนี่ พ่อกันโอ้
โอ้
คนทางใดเลยจ้าคนไทยจิจ้า
ไทยนี่ครับคนไทยปะเนี่ย
เอ้ยคือว่าอยู่ตรงนี้วันนี้คือว่า
โอ้มามาครับมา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 
โอ้พอดีเลยพอดีเลยมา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 
ไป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 
โอ้ย พี่น้อง
โอ้พอดีจวด
พี่น้องพ่อคนไทยเราพี่น้อง
ย่างมาพ่อกันซื่อๆเสยระบาดนี่
จังสี่ตัว
นางไอ้นางกินข้าวน้ำกันจ้า
โอ้ได้ยัง
แสดงว่าไอ้มาใส่มามามาที่นี่ร้านค้านี่เจ้
ได้ยัง ได้ยังกินนี่ ผุนเลี้ยวมาจากเทิงผุนเลี้ยวเออ
ก็ว่าผมก็ว่าโอ้เป็นคนไทยบ่สัน
ร่างข้าผุนแล้ว
พี่น้องพ่อคนไทยแล้วพี่น้อง
อืม
ไอ้เรา ไอ้ซื้ออย่างครับเนี่ยไอ้ซื้ออย่างครับ
โอ้ดีเลย โอ้ซื้อนิดครับซื้อนิด
โอ้ไอ้มานี่
คนลำปาง
โอ้โอ้นี่โอ้นะครับ
เอาเอาเอาจวดจวดกันจวดจวดจวด
ครับครับมามามา โอ้พี่น้องสิละคนไทยพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้ยังกินละบัดนี่
ขอบคุณสาวด้วยพี่น้อง
เปิดเปิดเปิด
ครับ
ลองมึงดูคนเหนือกับมันคนอีสานน่ะเขาปุ้นซาวน้ำปลาร้า
สาวจักเบิงไหม
ลองพี่น้องลองลองได้ลองดู
สิมือสิมือ เป็นไหนนอ
แต่ว่า ฮอดบ่ฝีมือเป็นไง นำเลยครับนำเลย เอาพี่น้อง
บ่แซ่บก็ไปหาหมอเลยพี่น้องเด้อ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เออจวดจวดจวด
นี่สี่ตัว ขันออกมาทุ่งนาสี่ตัว บ่คิดว่าฝันเลยพี่น้อง
อืมอืมอืม
ว่ามันที่มีแต่บ้าก้อนกับสาวคนไทยอยู่เนี่ย
โอ้
โอ
ย้ เรื่อยยาง
เอาเอาเดี๋ยว
ยางมาตำนี่แหละละ
บอลรอดละ
ยางมันเล่นซื่อๆนี่แหละ
อืม
ย้ำคำย้ำเป็น เอาเอาจากบุกจากบุก
อืม
ขักแท้ โอ
อืม้
โอ้สุดยอด
อืมพี่น้อง
เนาะแท้
เราย่างมาที่พุ่นหรือพี่น้องจัก
นี่เด้อพี่น้องนี่
จักเราเป็นไทยเรา
นี่
ที่ตัวคนไทยเองมา
โอ้เนาะ
ครับว่าจะอยู่ใส่พี่น้องเอ้ยมิดมิดจะไม่ตีเนี่ย
โอ้ ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ
สุดยอดสุดยอด
อ๋อครับครับเอา
สิเป็นทางไหนต่อนี่
เอาครับเมื่อนี้ฮ้อนฮ้อนได้ก็ผมก็เล่นสวนเสามา
แม่นแล้วโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะบรรยากาศใน
ครับอืมก็เลยมาเล่นทุ่งนาสนุกกัน
บรรยากาศนี่
เฮ้ยเอา
คักเลยคักเลย
มาเล่นทุ่งนาสนุกสนุกหาอยู่หากินทุ่งนา
ครับ
อืม
นี่อืมอืมจวดจวดพี่น้อง
เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย
คักแก
ครับนี่สิตัว
อืม
พ่อคนไทยดีใจหลายพี่น้องว่ามัน ว่าที่มีว่าที่มันซีเงาเงาเต้นสาวกับบ้าวกอตีป่ะ
โอ้มีเอเล่อยู่คนไทยเฮาอ่ะ
เออบ่มี ลายบ่พี่ลายก็พอได้อยู่เนาะ
หลายหลายพวดหลายเติบโอ้
อืม
ไปหม่องใดก็มีแต่คนไทยล่ะ
อืม
เข้าไปนั่งน้ำกันพุ่นไอ้
บรรยากาศ
นั่งนั่งนั่งเถอะนั่งเจ้ายัง
บรรยากาศมันคือคัก
ใส่เบ็ดเตี่ย นี่ปลาบ่น่ะ
แต่ซาซิมิอยู่หรอกคนนี้
อืมอืมอืมมานั่งนั่งไอ้นั่งมา
ปลาคอใหญ่ เอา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 
บ่ต้องถอดดอกเกิบเข้าไปเลย
อืม
เออไหนๆก็มาแล้ว
นั่งละ อืมอืมไม่ยากหรอกครับคนไทยต้องกันเขา
จอดเลยบัดนี้
มิดไม่ตีโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
เออ
อืมมา
โอ้บรรยากาศ
นี่ละ
แต่ดีเนาะสุดยอดเลยเนี่ยบรรยากาศนี่ คือ เป็นบ้านเฮากับ มาบ่ได้เลยนี่ฮอดตับแตกแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ
ฮ้อน
โอ้ย
อืม
จอดจอด
แต่บอกก็บรอทราบพี่น้อง ไอ้เราไอ้เรานำเต้นแนวนั่นแหละ บอกก็กินอย่างเดียว
เอา ก็ เลิกงานมากัน หาแนวถอนแล้วบัดนี้
อืม
โอ้หน่อไม้นี่ แซ่บเด่น
อืมครับครับ
เอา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 
ครับ
เดี๋ยวสิไปข้างหน้าก่อนเด้อสันนะ
ฮะ
เออไปข้างหน้าก่อน
ครับครับเอา
หาย้ำหามอง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่เอาที่อยู่ที่อย่างไว้อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยบอกกันครับครับ
อืม เออโอเคโอเคโอเค ครับโอเคครับโอ้
ครับห้าห้าได้ไปเรียนน้ำ
ยเดี๋ยว
ห้าได้ไปเรียนน้ำไอ้ครับครับ
เดี๋ยวสิ
อยู่ไหนไอ้อยู่ไหนอยู่นี่เดียว
อยู่ใกล้เขานี่แหละ อยู่หลัง
เออเออ
นี่อยู่
ครับครับเออจังค่อยติดต่อกันครับห้าผมได้ไปเรียนน้ำ
เออใกล้ๆกันนี่แหละ ครับครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวสิหามัน ไปหามองงมหอยก่อนนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวสิบอกเลย
อืมครับครับ ครับกับพอมีอยู่ดอกไอ้รอดนี่ก็ได้
อืมเขาว่าแถวนี้มีหลายตัวบัดนี้
อืม ครับ เอาขอบคุณหลายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ โอเคโอเคโอเคเอาเลย
มาบอกกันครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
อืม
ครับ
คักแท้
พี่น้อง
นี่นะ
ที่ตัวคนไทยพ่อกันพี่น้องกันเขาว่าอยู่เอ๊ะไอ้เรายางมัน เขาบอกกับสาวอูอยู่ว่าเอ๊ะมันคนไทยพ่อเนาะสดอกคือยาง ย่านอยู่เด้พี่น้องที่แรกอะย่านอยู่
แล้วขาวเด้คือเจ๊กเนี่ยเนาะ
เออแล้วขาวอ๋อ ก็ว่าอยู่เป็นเจ้าของนาบ่วะ อืมนั่นที่เราพี่น้อง หุ่นไอ้เราไปแล้วหุ่นนะไอ้เราไปแล้ว เอามาต่อกันเลยครับ เราจังใดจังค่อยติดต่อกับไอ้เราเดี๋ยวเราก็นี่ละใกล้ๆนี่ละจังค่อยเอา
เราสิย่างกลับมาอยู่ดอก
อืมเดี๋ยวที่อยู่เนาะนะครับต่อเลย อืม อืมอืม อืม อืม น้ำไม้ต้มน้ำไม้กรอบน้ำไม้หวาน ครับ อืม อืม แบบเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี มากินน้ำเด้พี่น้องมาแล้วครับเด้อ ถัดมาบอกกติพามาเหรียญตรงนะ บอกพอพี่น้องบอกพอ บอกกอ จัด
ใส่บุญรวดบ่ก่อน
อืม ใส่เบิดเลยเดี๋ยวจ้ะ
จ้า
จ้ะจ้ะจ้ะ บอกกอใส่เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อบอกจริงใจเด้อ ครับบอกกอดไหวเจ้าที่เจ้าทางเลยพี่น้อง ไปอยู่ใส่คนไทยเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยไหวเจ้าที่เจ้าทางเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าที่เป็น อ่าศาสนาใดพี่น้องเอ้ยเราต้องเคารพสิ่งหม่องเฮาอยู่หม่องเฮาเซาแต่ว่าเสียอย่างเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยลืมแนวใส่ เบิ่งดูบ่าวกอดไหม ที่ตัวจังว่าพี่น้องเลยอย่าวางสันสีเด่นสีเด้อพี่น้องเลย <laughs> วางสัน แต่ยังว่าพี่น้องเอ้ย เสาว่านะบ่าวกอดลืมเหมือน ลืมถาดใส่ซั่นอ้าว มันก็บ่ได้เป็นอย่างเด้อดอกมันบ่เป็นอุปสรรคเด้อซั่นดอกคนอีสานเฮานี่ไปอยู่ไสนี่ มันต้องพลิกแพลงในสุอย่างเลยพี่น้องการอยู่หาการหาอยู่หากินน่ะ เอาคำนี้พี่น้องอ่ะ อืม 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 ไปเป็นต้นไปเลยพี่น้องใจให้อืมอืม อืม มันเป็นนี่แหละ ใจให้ป่ะ นี่สิตัวมันบอกหลายใจห่างมันใจให้ป่ะอืม อืมอืม อืม มีตอนสดไหม อืม อืม พริกปลาพริกกาพี่น้อง คุยด้วยอืม นี่สิละพี่น้องแซ่บ บ่กอดเมาบรรยากาศสุดดอกพี่น้อง อยากมาโดนมือแล้วล่ะ อยู่ห้องก็ห้อน มากินน้ำสาวเบาก็เด้อบ่ผิด มากินน้ำสาวเด้อจ้ะ ก็สาวคือเก่าแล้วนะ สาวกอดเนี่ย ม้วนม้วนม้วน อืมพี่น้อง แซ่บมือเลย ครับพี่น้อง อีกสองคำ บ่าวก๊อตกะทิ นั่นแหละวะเนาะกับ ถือว่านั่นละบ่าวก๊อตก็เริ่มจุกท้องแล้วพี่น้อง <laughs> จับอ่ะ อืม น้องใหม่ ครับจังไรกา มักกดไลค์ใช่กดแชร์ให้บ่าวก๊อต Esan channal นี่เด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็พามาเล่นทุ่งนากะจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนที่ติดตามบ่าวก๊อตอยู่ ครับเฮ็ดอย่างผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อครับไปเด้อครับสวัสดีครับ